同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับเราเชออายนะคะคุณครูปีวันตาคำแสงนะคะเนาะกับนักเรียนชั้นม.1 นะคะ โอเคค่ะนักเรียนนะคะ หลังจากที่เรานะคะเรียนบทที่2นะคะในหนังสือสัมผัสภาษาจีนเล่มที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ใช่ไหมคะ การชื่นชมผู้อื่น บทสนทนานะคะ การชื่นชมผู้อื่น แล้วก็กิจกรรมการอ่านรูปประโยคไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนะคะแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะในหน้าที่ 38 นะคะเนาะในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือเราชื่อจะให้เรียนฟังแล้วเลือกพินอินให้ถูกต้องนะคะ ก็คือฟังเทปเสียงนะคะว่าพินอินตัวจีนแต่ละคำเนี่ยคู่กับพินอินคำไหนนะคะ โดยนักเรียนสามารถทำในหนังสือของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ 38 ได้เลยนะคะเราลองมาอ่านคำแรกกันก่อนนะคะพินอินเนาะคำแรกค่ะ漂亮นะคะสวย好ดี您ท่าน真จริงๆ你们พวกเธอ谢谢ขอบคุณ帅หล่อ棒เก่งยอดเยี่ยมโอเคค่ะ อันนี้คือพินอินเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะเรียงนะคะคำศัพท์ด้านบนนะคะ เราจะมีคำศัพท์ด้านบนนะคะ เราจะเรียงไปทีละข้อนะคะ แล้วให้เรียนจับคู่กับพินอินด้านล่างนะคะ เราชื่อจะเปิดให้แค่1ครั้งเนาะ ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนสามารถ stop นะคะในวิดีโอแล้วก็ฟังอีกรอบหนึ่งได้นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
听一听。
กิจกรรมการฟัง
一、听录音，为词语选择拼音。
ฟังเทปและเลือกพินอินที่ถูกต้อง
好，
ข้อแรกค่ะ
漂亮，
ข้อ 2 ข้อ 3
帅，
ข้อ 4 ค่ะ
棒，
ข้อ 5 ค่ะ
真，
ข้อ 6
谢谢，
7
你们，
8
您。
โอเคค่ะ นี่ก็คือนะคะ เป็นตัวจีนด้านบนนะคะ โดยเรียงจากข้อ 1 ถึงข้อ 8 นะคะ แล้วก็เขาก็พูดคำศัพท์ออกมาแล้วให้เรียนโยงเส้นจับคู่ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าเรียนไม่ทันนักเรียนสามารถ stop ในแต่ละข้อได้เลยนะคะ แต่เราจะให้ฟัง1รอบนะคะ เรียนสามารถไปกอฟังได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะในหนังสือเรียนหน้า 38 เหมือนกันนะคะ ในกิจกรรมการพูดนะคะเนาะก็คือเราจะดูรูปภาพนะคะ แล้วก็เขียนชื่นชมผู้อื่นเป็นภาษาจีนนะคะอันดับแรกนะคะในหน้าที่ 38 เหมือนกันนะคะโอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ รูปแรกค่ะ มาดูเด็กผู้ชายเด็กน้อยใช่ไหมคะ เราจะชมว่าน่ารักจริงๆ ภาษาจีนจะว่ายังไงคะ真可爱นะคะ น่ารักจริงๆเด็กอย่าลืมนะคะ จะต้องมีคำว่า真นะคะ อยู่นำหน้าทุกคำเนาะที่แปลว่าจริงๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ที่เกี่ยวกับชื่นชมผู้อื่นนะคะ ตรงนี้เนาะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะเรามาลองทำด้วยกันทีละข้อเลยนะคะ โอเคค่ะ ข้อที่2นะคะ อย่าลืมใส่คำว่าอะไรคะ อันดับแรก ใส่คำว่าเจิ้นนะคะ ข้างในมี3ขีดนะคะ แบบนี้นะ โอเคค่ะ ข้อแรกเป็นใครคะ เด็กๆรู้จักไหม คือนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นคนยังไงคะ คนที่ฉลาดใช่ไหมเราจะชมเขาว่าฉลาดจริงๆ ภาษาจีนว่าไงคะ เจินอะไรคะ เจินชงหมิง ถูกไหม คำว่าชงหมิงนะคะ เด็กๆก็เอาคำศัพท์ในหน้าที่ 37 ในหนังสือเรียนของเรียนมาใส่นะข้อ 2 เราจะช่วยกันทำเนาะ แล้วก็ใส่ไปเลย เจินชงหมิงนะคะ เจินชงหมิง ก็คือฉลาดจริงๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เราจะชมผู้หญิงว่ายังไงคะ สวยจริงๆใช่ไหมเราก็อย่าลืมเติมคำว่าเจินค่ะ แล้วเติมคำว่าสวย สวยภาษาจีนว่ายังไงคะ漂亮ถูกไหมคะ漂亮นะคะ เด็กๆก็ดูในหนังสือหน้า 37 นะคะ เด็กๆเปิดไปเลยหน้า 37 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ มีผู้หญิงนะคะ จูงมือคนตาบอดข้ามถนนเนาะเราจะบอกว่าเขาเป็นคนยังไงคะ เขาเป็นคนดีใช่ไหมคะเราจะบอกว่าดีจริงๆ ภาษาจีนว่าไงคะ เจิ้นห่าวนะคะ เจิ้นห่าวนะคะ เธอดีจริงๆเด็กๆสามารถเปิดไปดูในหนังสือหน้า 37 ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะคนนี้เป็นนักแสดงนะคะเนาะ จาพนมนะคะเนาะ เป็นนักแสดงของไทยนะคะ ที่มีชื่อเสียงเมื่อก่อนนะคะเนาะ เราจะชมว่าแล้วเขาเป็นผู้ชาย เราจะชมว่าอะไรดี เขาหล่อหรือว่าเขาเท่นั่นเองนะคะ เด็กๆก็ใส่ไปเลย ใส่ว่าเจิ้นช่วยก็ได้ หรือว่าเจิ้นคู่ก็ได้นะคะเด็กๆเอาคำศัพท์ด้านหน้ามาใส่เลยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ก็คือชื่อว่าคนนี้เขาคือเหยาหมิงค่ะ เป็นนักกีฬาบาสนะคะ ของจีนนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะเนาะ เราจะชมว่าเขาเก่งจริงๆ ยอดเยี่ยมจริงๆ ภาษาจีนว่าไงคะ เจินอะไรคะ เจินปั้ง ถูกไหมคะ เด็กๆก็เอาคำว่าปั้งมาใส่ แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือ 6 ข้อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเขียนในหนังสือแล้วก็ส่งให้เราใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ หน้าถัดไปนะคะ เป็นหน้าที่ 39 นะคะ หน้านี้ 39 นะคะ ก็คือจะให้นักเรียนนะคะ 1 ข้อใช่ไหมเด็ก 1 ข้อมันจะมีคำศัพท์อยู่ 2 คำใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเทปเสียงให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนเลือกนะคะ ว่าเป็นได้ยินคำศัพท์คำแรก หรือว่าคำที่2 ถ้าได้ยินคำแรกเด็กก็เช็คตรงช่องสีฟ้าเลยนะคะ หรือว่านักเรียนได้ยินคำศัพท์ข้อแรกเนี่ยเป็นคำที่2เนี่ยก็เช็คตรงนี้นะคะ ข้อที่2ตรงช่องสีฟ้าได้เลยก่อนอื่นที่เราจะมาฟังเทปเสียงกัน เราลองมาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ ข้อแรกค่ะ อ่านว่า谢谢นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย ขอบคุณถูกไหมคะ คำต่อไปอ่านว่า再见再见นะคะ แปลว่าลาก่อนนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ你真好你们真好你们真好นะคะ พวกเธอดีจริงๆเลยนะคะ ต่อไปคำที่2ข้อที่2ก็คือ你真好你真好เธอดีจริงๆนะคะ อันแรกก็คือพวกเธอดีจริงๆ อันที่2คือเดอเฮอดีจริงๆนะ ไม่เหมือนกันนะ ต่อไปข้อที่3ค่ะเฟยเฟย真帅เฟยเฟย真帅นะคะ ก็คือเฟยเฟยหล่อจริงๆเลยนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือเฟยเฟย真棒เฟยเฟย真棒นะคะ เฟยเฟยเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะจางหง真漂亮จางหง真漂亮นะคะ ก็คือจางหงนะสวยจริงๆเลยนะคะ คำต่อไปจางหง真可爱จางหง真可爱นะคะ จางหงเนี่ยน่ารักจริงๆเลยต่อไปนะคะเราจะมาฟังเทปเสียงเนาะว่า ข้อ1เนี่ยเด็กๆได้ยินคำว่าเซี่ยเสียหรือว่าใจเจียนนะคะ ถ้าได้ยินคำไหนก็ให้เช็คถูกตรงช่องสีฟ้านะคะ อันนี้เรายังไม่เช็คนะนี่ตัวอย่างให้เฉยก็คือ1ข้อเนี่ยเลือกได้เพียงคำเดียวนะคะ จะเป็นข้างหน้าหรือว่าข้างหลังเท่านั้นนะคะโอเคค่ะ มาฟังเทปเสียงกันเลยนะคะ เราจะเปิดให้ฟังรอบเดียวนะคะ เด็กๆตั้งใจฟัง แล้วก็ถ้าไม่ทันเด็กๆสามารถสต็อปแล้วก็กลับไปฟังอีกรอบหนึ่งได้นะคะ โอเคค่ะ
2、选择你听到的句子。
ฟังเทปและเลือกประโยคที่ถูกต้อง
一，再见。
2、你真好。
三，菲菲真帅。
4，张红真可爱。
โอเคค่ะเด็กๆ ก็คือจบไปแล้วนะคะ 4 ข้อนะคะ ก็เด็กๆเช็คถูกให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือข้อ 1 เลือกแค่ 1 คำนะคะ เสร็จแล้วส่งเราชื่อนะคะในแชทได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คาบนี้สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ 3 อย่างนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เราชื่อนะคะ ในแชทเนาะ โอเคค่ะ คาบนี้นะคะ เราชื่อไปก่อนนะคะ同学们再见ค่ะ。